สวัสดีครับหมอกรีนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาเรียนคอร์ส Tiktok Creator นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่คิดว่าการเล่น TikTok เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากขนาดนี้นะครับคิดว่ามันแค่ทำคลิปขำๆเดี๋ยวก็ดังเองเดี๋ยวก็ปังเองเดี๋ยวก็สร้างคนติดตามได้นะครับเหมือนคนทั่วๆไปนะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะครับผมลองเล่นไปเดือนกว่านะครับแบบแทบคลิปนี้แทบไม่มีใครดูเลยนะครับแล้วก็ผู้ติดตามก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่ามันต้องมีปัญหาสักอย่างละผมก็เลยเปิดใจนะครับมาเรียนคอร์ส Tiktok Creator กับโค้ชโอป้าซึ่งผมเองก็ไม่เคยเรียนคอร์สไหนกับโค้ชโอป้าเลยนะครับเนี่ยเป็นคอร์สแรกที่เปิดใจผมแล้วผมก็ได้ ซื้อคอร์สต่างๆตามมาอีกมากมายนะครับเพราะคิดว่าได้ประโยชน์จริงๆผมเองเนี่ยเคยเรียนคอร์สออนไลน์ก็หลายคอร์สอยู่นะครับจากคนดังๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่แตกต่างครับของโค้ชโอป้าในคอร์สนี้ก็คือเรื่องของการได้ลงมือทำจริงๆนะครับแล้วก็มีการ feedback แต่ละคลิปนะครับเรียนออนไลน์เนี่ยเหมือนได้เรียนสดเลยนะครับและนอกจากนี้คุณยังได้รู้จักเพื่อนๆที่จะได้แนวคิดการทำคลิป TikTok นะครับมันเป็นกำลังใจนะครับในการเริ่มต้นนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องการคือกำลังใจและก็ผู้แนะนำที่ดีนะครับเรียนกับโค้ชโอป้าเหมือน รู้สึกเป็นกันเองนะครับใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายแล้วก็ทำได้จริงนะครับพาทำแทบจะจับมือทำเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากกลยุทธ์การทำ TikTok แล้วนะครับสิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือเรื่องของการกลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ TikTok เนี่ยมันไม่ใช่การทำคลิปขำๆฮาๆไปเฉยๆนะครับแต่มันเป็น มีการวางกลยุทธ์ทางการตลาดเบื้องหลังการทำคลิปด้วยซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากนะครับแพงมากจริงๆคอร์สนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า TikTok เออก็แค่เรียนทำคลิปแล้วก็ยิง ad ซึ่งผมว่าใครๆก็สอนได้นะครับแต่การทำยังไงให้คลิปคุณเป็นไวรัลนะครับดังโดยที่ไม่ต้องยิง ad อ่ะผมว่าอันเนี้ย น่าสนใจครับแล้วก็เนื้อหาแพงนะครับซึ่งโค้ชโอป้าสอนนะครับผมว่าภูมิใจมากครับที่ได้เรียนคอร์สนี้นะครับซึ่งเปรียบเทียบกับราคาคอร์สเนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นคอร์สที่คุ้มมากนะครับนอกจากคุณจะได้กลยุทธ์การทำคลิปด้วยนะครับยังได้กลยุทธ์การทำการตลาดนะครับเพราะว่าโค้ชโอป้าเนี่ยก็มีความเก่งทั้งเรื่องการสร้างตัวตนนะครับการทำ online marketing นะครับแล้ว digital marketing แล้วก็เรื่องของศาสตร์ เอ็น แอล พี ด้วยผมว่าเรียนคอร์สเนี้ยได้ครบ ทุกเนื้อหาเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนชื่อคอร์สเป็นคอร์ส รวยหลักล้านด้วย TikTok มากกว่านะครับเพราะว่าได้สาระเยอะมากนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะทำธุรกิจจริงจังบนโลก TikTok อยากจะสร้างตัวตนอยากจะขายของอยากขยายอยากจะดึงดูดคนมาเป็นทีมงานนะครับผมว่า พลาดคอร์สนี้ไม่ได้แน่นอนครับแล้วเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับคอร์ส TikTok Creator ครับเราจะดังไปด้วยกันบนโลก TikTok ครับแล้วเจอกันครับ